Been alone in this cabinet and not only in the
You haven't been alone. You haven't been alone. Stupid president, $350 billion.
กลับเข้าสู่คนชนข่าวนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในสายกับทางอดีตกัปตันและท่านเป็นประธานวิทยาลัยเทคโนโลยีทางทะเลแห่งเอเชีย AMCOL นะครับดร.เฉลิมวุฒิแท่นสุวรรณอาจารย์เฉลิมวุฒิสวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับคุณโมนายครับสวัสดีครับ
ต้องขอให้อาจารย์ช่วยอัปเดตสถานะล่าสุดก่อนนะครับที่ทะเลดำในช่วง3ปีกับอีก1เดือนจนถึงณปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ คุณโมนายครับ รบกวนช่วยเปิดภาพที่หนึ่งนะครับเพื่อเป็น ให้เห็นภาพการจราจรล่าสุดเมื่อตอนเช้านี้เองครับในทะเลดำครับ
ครับ
ขึ้นมาแล้วบอกด้วยนะครับพอดีผมมองไม่เห็นครับ
มี ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับมีทั้งเรือสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินเลยอาจารย์ครับ
ครับสีเขียวสีแดงครับครับก็จะเห็นว่าการจราจร ในทะเลดำนะครับ ก็จะมีการคับคั่งแถว ชายฝั่งจะวิ่งชายฝั่งเป็นหลักอันนี้เป็นประเด็นที่จะต้องคุยกันแล้วก็ไปดูในน่านน้ำของยูเครนก็จะไม่เห็นเรือนะครับมีอยู่ลำเดียวแค่นั้นเองโอเดสซาก็จะไม่เห็นทีนี้ไม่เห็นเรือไปว่าไม่ใช่ไม่มีเรือนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ๊ะด้วยเหตุผลอะไรทำไมถึงวิ่งชายฝั่งและในน่านน้ำของรัสเซียของยูเครนนั้นไม่มีเรือเลยครับ
โอ้ ครับเหตุผลคืออะไรอาจารย์ครับแต่ว่าดูจากแผนที่ที่อาจารย์ส่งมาเหมือนกับว่าคือทะเลดำเนี่ยการจราจรบางส่วนก็ยังมีอยู่ไม่ได้หายไปสักทีเดียวในช่วง3ปี1เดือนที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ เป็นภาพที่สองครับลองดูภาพที่สองนะครับ ภาพที่สองนี่ก็บอกเราว่า
อืม
ก่อนหน้านี้เท่าที่เราทราบก็คือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณกรกฎาคมปี 2022 ถึงกรกฎาคมปี 2023 ที่ทางสี่ฝ่ายมียูเครนมีรัสเซีย มีตุรกีแล้วก็มี UN นะสร้าง
อ๋อ
ทำเส้นทางในการขนธัญพืชนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขนส่งแล้วก็เอาอาหารไปเลี้ยงโลกว่างั้นเถอะก็จะเป็นสีขาวนั่นแหละครับนั่นคือเส้นทางที่เซตแต่พอ
ครับ
ช่วงหนึ่งหลังกรกฎาคมปี 2023 รัสเซียก็ถอนตัวเพราะให้เหตุผลว่าไอ้สินค้าที่ขนไปนั้นไม่ได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ที่ได้คุยกันตั้งแต่แรกก็คือแทนที่จะไปเลี้ยงโลกที่3ก็ไปเลี้ยง ยุโรปนะเป็นหลักซึ่งก็คือสมาชิกนาโต้ก็เป็นโจทย์ของรัสเซียว่างั้นนะครับก็ให้เหตุผลในการถอนตัวแต่หลังจากที่ถอนตัวแล้วครับ ทางยูเครนเองก็ไม่หยุดฮะก็ไป set route ใหม่ที่เป็น route สีเหลืองๆนะครับเป็นไข่ปลาเนี่ยก็จะวิ่งชายฝั่งครับจะวิ่งโรมาเนียนะไปทางบัลแกเรียโรมาเนียแล้วเข้าโอเดสซาซึ่งชายฝั่งเนี่ย
อ๋อ
route นี้จะได้รับการดูแลเป็น corridor เหมือนกันครับแต่ได้รับการดูแลจากนาโต้ นั้นวิ่งใกล้ฝั่งที่สุดก็คือแนะนำให้กัปตันวิ่งใกล้ฝั่งที่สุดนะครับแล้วก็มีการบริหารการจัดการเช่น จะต้องมีการ ติดต่อกับฝั่งอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ก่อนที่จะเข้ายูเครนนะครับเมื่อกี้เราก็จะเห็นว่าไม่มีเลยในน้ำหน้าน้ำยูเครนเพราะฉะนั้นก่อนเข้ายูเครนจะมีการทิ้งสมอนะครับแล้วก็มีการกระบวนการจัดการแต่เข้าใจว่าหลังจากที่เข้าน่านน้ำยูเครนแล้วเนี่ยระบบ การบ่งชี้ตำแหน่งจะโดนปิดเพราะฉะนั้นจะไม่เห็นเรือจริงๆมีเรืออยู่แต่ไม่เห็นเรือเพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยในการจัดการด้าน security ครับประเด็นอยู่ตรงนั้นครับ
อ๋อแสดงว่านับตั้งแต่กรกฎาคม 2023 ที่ข้อตกลง 4 ฝ่ายขนส่งธัญพืชโดนฉีกไปแล้วแต่ว่าการขนส่งไม่ได้จบไปด้วยยังคงมีการเข้ามาผ่านช่องแคบบอสฟอรัสแล้วก็เลาะๆๆๆตามชายฝั่งแล้วก็ไปลงที่โอเดสซาของยูเครนใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับใช่ครับเขายังไม่หยุดครับแต่ว่าพอวิ่งชายฝั่งก็มีกองทัพของนาโต้ดูแลง่ายหน่อยแล้วก็ ต้องมีการสื่อสารกันตลอดเวลาระหว่างเรือกัปตันเรือกับนาโต้เพราะว่ามันจะมีอันตรายจากเช่นพวกทุ่นระเบิดอะไรต่างๆพวกนั้นครับจะต้องมีการรายงานว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรครับ
ครับเอ๊ะอาจารย์ครับคือใน เรดาร์ในดาวเทียมที่อาจารย์ส่งมาให้สีของเรือแต่ละประเภทเนี่ยบ่งบอกอะไรบ้างคือสามารถบ่งบอกได้เลยไหมว่าเป็นเรือรบเป็นเรือด้านการทหารเป็นเรือขนส่งสินค้าหรือเป็นเรือท่องเที่ยวครับอาจารย์ครับ
ครับสีจะบ่งบอกครับถ้าเป็นสีแดงก็เป็นเรือพวกพลังงานเรือน้ำมันสีเขียวก็เป็นสินค้าทั่วไปครับก็จะแยกสีออกมาครับแต่ส่วนเรือรบผมไม่มั่นใจส่วนใหญ่เรือรบเขาไม่ค่อยเปิดตัวบ่งชี้อยู่แล้วครับเรื่องของการบริหารด้าน security ครับ
อ๋อแต่ขณะเดียวกันแน่นอนว่าคือถ้าเกิดว่าจะเข้าไปถึงโอเดสซาของทางยูเครนได้ก็ต้องผ่านทางด้านของช่องแคบบอสฟอรัสของตุรกีใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับตอนขาเข้ายังไงก็ต้องผ่านอยู่แล้วครับ
ซึ่งขาเข้าที่ผ่านไปตุรกีเนี่ยไม่แน่ใจว่าในช่วงที่ผ่านมาคือลงรายละเอียดถึงขนาดมีการตรวจสอบไหมว่าหลักๆต้องเป็นการขนส่งธัญพืชเท่านั้นมีอาวุธไปด้วยหรือเปล่าหรือว่าพอข้อตกลงโดนฉีกไปแล้วก็ไม่ได้มีการตรวจสอบอีกเลยครับ
ครับการตรวจสอบก่อนหน้านี้ด้วย4ฝ่ายเนี่ยตอนที่มีการบังคับใช้เส้นทางปลอดภัยการขนส่งที่ร่วมกันหลังจากที่โดนฉีกแล้วก็ไม่มีการตรวจแบบนั้นแล้วครับทีนี้มาบริหารการจัดการให้วิ่งชายฝั่งแล้วก็นาโต้เข้ามาบริหารการจัดการแล้วก็ก่อนเข้ายูเครนนะครับกองทัพยูเครนก็จะแจ้งกัปตันมาว่าทิ้งสมอตำแหน่งไหนอย่างไรแล้วก็อาจจะขึ้นมาตรวจหรือตรวจเอกสารเชื่อได้ว่าความเสี่ยงต่ำก็สามารถเข้าไปได้เลยครับแต่ต้องอยู่ในการกำกับของกองทัพยูเครนตลอดเวลาถ้าเกิดอยู่ในน่านน้ำของยูเครนครับ
ซึ่งก็แน่นอนว่าด้วยความที่ผ่านชาติสมาชิกของนาโต้ด้วยแล้วก็เป็น EU ด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยยังคงเดินทางได้ตามปกติถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับแต่มีความเสี่ยงตอนที่เข้าในน่านน้ำของยูเครนหน่อยก็เลยต้องมีการปิดตัวบ่งชี้แล้วก็ต้องมีการบริหารการจัดการเท่าที่ทราบประกาศเป็น security level 3 level 3 ก็คือสูงสุดครับเพราะฉะนั้นทางเรือเองก็มีแผนในการจัดการเพื่อสอบรับในการลดความเสี่ยงในเรื่องของ security level 3 ใน area ต่างๆด้วยครับ
ครับเอ๊ะอาจารย์นิดเดียวนะครับคือโดยปกติถ้าเกิดปิดตัวระบุตำแหน่งของเรือใช่ไหมครับคือจะถึงขั้นทำให้ทุกฝ่ายไม่เห็นเลยเหรอครับเพราะว่าในความเป็นจริงบางทีก็รู้สึกว่าก็ยังสามารถมองเห็นได้ด้วยตาอยู่หรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับเป็นแค่ไม่สามารถดูได้จากดาวเทียมแค่นั้นเองแต่โดยหลักการแล้วเนี่ยกองทัพ ฝ่ายตรงข้ามสามารถที่จะใช้เรดาร์ได้ครับในการที่จะสแกนหาสามารถทำได้ครับแต่เป็นการลดความเสี่ยงที่สามารถทำได้ครับ
อ๋อเพราะว่าด้านหนึ่งคือเวลาการโจมตีในพื้นที่ทะเลที่เราเคยได้ตามข่าวกันมาณยุคปัจจุบันนี้ถึงขนาดมีการใช้โดรนหรือว่าเรือไร้คนขับอยู่นะอาจารย์ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้เองถ้าเกิดว่าใช้ระบบเป็นเรดาร์เนี่ยก็ยังพอสามารถระบุตำแหน่งได้อยู่แต่ว่าทีนี้เองก็จะเป็นพื้นที่ของใครของมันนะครับ
ใช่ครับใช่ครับเรดาร์ก็จะใกล้ต้องใกล้หน่อยในระยะ20ไมล์30ไมล์แต่ถ้าเกิดว่าเราบ่งชี้เนี่ยเราสามารถเห็นที่ไหนก็ได้มันเป็น Public Access ครับเป็นใครก็สามารถเข้าไปดูในระบบแอปพลิเคชันนี้ได้
ครับเอาล่ะถ้าเกิดว่าเป็น ยูเครนก็จะมีการลัดเลาะไปบริเวณฝั่งตะวันตกของทะเลดำนะครับแต่ว่าทีนี้ถ้าเป็นรัสเซียล่ะอาจารย์ครับช่วงที่ผ่านมารัสเซียเขามีการใช้ประโยชน์การขนส่งผ่านทางทะเลดำอยู่บ้างไหมหรือว่าไม่มีเลยครับอาจารย์
มีครับมีครับก็เราก็จะเห็นนะฮะเข้าทะเลอาซอฟในรูปที่1เนี่ยเราก็จะเห็นชัดว่าเรือ จากรัสเซียเข้าออกยังเป็นปกติครับจะเห็นนะครับมันมีเรือเข้าออกทะเลอาซอฟด้วย
อ๋อใช่ครับใช่ครับใช่ครับตรงแหลมไครเมียก็ทะเลอาซอฟตรงเวิ้งไปทางตะวันออกอีกนี่นะครับ
ใช่ครับแต่จะเห็นว่าเส้นทางมันจะหลบไปทางด้านตะวันออกของทะเลดำเป็นส่วนใหญ่เนื่องมาจากว่ามันจะมีส่วนอ่อนไหวอยู่ในระหว่างที่เขตแดนระหว่าง น่านน้ำของยูเครนกับน่านน้ำรัสเซียตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่อ่อนไหวเพราะฉะนั้นเรือก็พยายามหลบครับ
อ๋อเรืออ้อมพื้นที่เสี่ยงแต่ด้านหนึ่งก็คือเรือของรัสเซียเนี่ยแน่นอนว่าต้องผ่านตุรกีเช่นเดียวกันซึ่งเขาก็ให้ผ่านเข้ามาได้แล้วก็ผ่านแหลมไครเมียไปแล้วก็เข้าทะเลอาซอฟได้ปกตินะอาจารย์ครับ
ได้ปกติครับได้ปกติครับ
เอ๊ะไม่แน่ใจว่าในทะเลดำเนี่ยอาจารย์เคยเล่าให้ผมฟังเกี่ยวกับการขีดเส้นเรื่องของการประกันภัยทางเรือด้วยเขายังมีอยู่จนถึงณปัจจุบันนี้ไหมครับอาจารย์ครับ
ยังมีครับประกาศในเรื่องของเขต วอร์โซนหรือเขตสงครามยังมีอยู่ครับอยากให้ดูภาพที่3ครับ สีม่วงๆนั่นแหละครับก็เป็นเขตสงครามที่ได้ขีดไว้ตั้งแต่2022นะครับ
โอ้โห มันก็ครอบคลุมพื้นที่ใหญ่เหมือนกันนะอาจารย์ครับ
ครับใช่ครับใช่ครับ
คือหมายความว่าเรือลำไหนที่เข้ามาในพื้นที่เขตสีม่วงที่ว่านี้ไม่รับประกันทุกรูปแบบเลยใช่ไหมครับ
แบ่งแยกออกมาเป็นแบบนี้ครับก็คือหนึ่งก่อนที่จะเข้าเนี่ยทางเรือจะต้องแจ้งบริษัทประกัน ที่เราได้ทำประกันไว้ก่อนที่จะเรือจะเข้าในพื้นที่นี้เพราะฉะนั้นบริษัทประกันก็จะบอกว่าโอเคถ้าเกิดต้องการคุ้มครองคุณต้องซื้อประกันเพิ่มหรือในบางครั้งบอก ไม่รับประกันแต่ในกรณีนี้เท่าที่ผมไปดูข้อมูลยังรับประกันอยู่ครับแต่ว่าค่าประกันจะสูงขึ้นมากพอสมควรเป็น10 เท่าจากการใช้จ่ายปกติครับ
แล้วล่าสุดนี้อาจารย์ครับแนวโน้มก็คือรัสเซียเห็นด้วยกับข้อตกลงหยุดยิงในทะเลดำและยูเครนก็เห็นด้วยแต่ยังรอเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆถ้าสมมติว่าทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้และมีการลงนามข้อตกลงหยุดยิงในทะเลดำคือการเดินเรือมันจะเป็นรูปแบบไหนหรือการประกันจะเป็นรูปแบบไหนยังไงที่จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นบ้างครับ
ครับถ้าเกิดข้อตกลงนี้ทุกๆฝ่ายที่ขัดแย้งเห็นด้วยนะครับแล้วก็ไม่เกิดอุบัติเหตุความเสี่ยงต่ำบริษัทประกันของโลกที่เขารวมตัวกันก็ต้องมีการวิเคราะห์ความเสี่ยงกันใหม่แล้วก็ยกเลิกพื้นที่สงครามเป็นส่วนๆไปครับแล้วทำให้ค่าประกันนั้นลดลงเพราะฉะนั้นการเดินเรืออย่างอิสระเพราะฉะนั้นต้นทุนในการขนส่งโลจิสติกเงินเฟ้อพ่วงกันไปหมดเลยครับก็จะลดลงด้วยครับ
อาจารย์ใช้คำว่าเป็นส่วนๆแสดงว่าต้องมาแบ่งพื้นที่ทะเลย่อยๆอีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าเกิดว่าส่วนไหนที่ความขัดแย้งเคลียร์กันได้เรียบร้อยไม่มีความเสี่ยงผมก็มั่นใจว่าบริษัทประกันก็จะต้องยกเลิกในพื้นที่นั้นเป็นเขตสงครามก็ต้องยกเลิกครับ
ครับเอาละจากทะเลดำอาจารย์ครับขอข้ามมาทะเลแดงหน่อยเพราะว่าช่วงกลางเดือนก็ปะทุความรุนแรงขึ้นมาอีกจากการที่สหรัฐโจมตีใส่ฮูตีในเยเมนด้วยตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับในทะเลแดงในการจราจรตอนเช้านะครับ ดังภาพที่4นะครับ เราก็จะเห็นว่ายังมีการจราจรอยู่แต่ว่าความเสี่ยงสูงเรือที่มีความเสี่ยงสูงที่มีประเด็นปัญหาหรือเข้าไปมีพัวพันกับอิสราเอลนะเรือพวกนี้ก็จะหลบครับไม่วิ่งเข้าทะเลแดงครับ
แล้วเขารู้ได้ไงอาจารย์ครับว่าเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลเนี่ยครับอาจารย์
ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ข้อมูลก็สามารถที่จะหาได้ไม่ยากมากนักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้า ผู้ได้รับผลประโยชน์หรือเจ้าของเรือหรือผู้เช่านะครับถ้าเกิดว่าเกี่ยวข้องก็เจ้าของเรือเองแหละครับจริงๆรู้ครับเจ้าของเรือเนี่ยรู้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเจ้าของเรือก็คงจะไม่เอาความเสี่ยงสูงไป เดินเรือเข้าในเขตความเสี่ยงสูงครับ
แล้วคู่ขัดแย้งเองก็ต้องทราบเหมือนกันว่าก็จะเป็นเป้าหมายในการโจมตีด้วยเหมือนกันแล้วกลุ่มนี้พอเขาเลี่ยงจากการไม่เดินเรือผ่านทะเลแดงเขาทำยังไงครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ ก็ต้องอ้อมนั่นแหละครับ Good Hope นั่นแหละครับ
โอ้โหอ้อมทวีปเลยนะอาจารย์นะ
ซึ่งเราก็ทราบดีว่าเดี๋ยวนี้ มันก็จะมีแต่ชัด ไอ้ค่าที่ใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นก็ตกลงผู้บริโภคทั้งนั้นแหละครับต้องไปอ้อมตั้ง 4,800 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ถ้าเกิด10เรือวิ่งประมาณ13นอตก็ปาเข้าไป10กว่าวันนะครับ
โอ้โหอ้อมทวีปแต่ว่าเอาล่ะถ้าเกิดว่าเรือไม่ได้เกี่ยวข้องกับอิสราเอลก็ยังคงสามารถใช้ทะเลแดงไปออกคลองสุเอซได้ตามปกติใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วการประกันเพิ่มขึ้นบ้างไหมครับจากความสุ่มเสี่ยงตรงนี้หรือว่าก็เรือไม่ได้เกี่ยวข้องกับอิสราเอลก็เล่นในตามปกติเพราะฉะนั้นค่าประกันก็น่าจะเท่าเดิมหรือยังไงครับ
ทาง สมาคมประกันภัยโลกได้ขีดเส้นไว้ครับ บังเอิญว่าผมไม่มีรูปแต่ว่าจะให้ภาพคร่าวๆก็คือขีดไว้ที่ละติจูดที่18ก็คือ แถวประเทศอิลิเทียนะครับในทะเลแดงงั้นตอนเหนือของอิลิเทียเนี่ยก็จะเป็นเส้นประมาณละติจูดที่18เพราะฉะนั้นจากเส้นนี้ลงมาทางใต้ทางบริษัทประกันภัยบอกว่านี่คือเขตสงครามเพราะฉะนั้นจะทำเหมือนกับทะเลดำเลยครับแต่น่าแปลกก็คือตรงนี้เข้มกว่าครับความเสี่ยงตรงนี้ประกันภัยบอกว่าสูงกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูเรทของการประกันในปัจจุบันเนี่ยใครเดินเรือในน่านน้ำตรงนี้เนี่ยแพงค่าประกันแพงเป็น2เท่า
อ๋อครับ
ของค่าประกันในเขตสงครามที่ในทะเลดำครับนั่นหมายความว่า20เท่าของปกติแล้วครับ
แต่ผมดูจากแผนที่เรือลำไหนๆก็ต้องผ่านอิลิเทียหมดไม่ว่าจะเป็นขาเข้าขาออกหรือเปล่าอาจารย์ครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะมันเป็นประตูครับ
โอ้นั่นก็แสดงว่าค่าประกันที่สูงขึ้นเหล่านี้บริษัทเดินเรือก็ต้องผลักไปยังผู้ผลิตสินค้าผู้ขนส่งและก็ราคาสินค้าต่อไปถูกไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็สุดท้ายก็มาถึงผู้บริโภคอย่างเราๆเลยครับ
โอ้โหซึ่งตรงนี้เองก็ยังไม่รู้ว่าจะจบลงยังไงค่าประกันจะลดลงได้หรือเปล่าเพราะว่ายังไม่ได้เกิดการเจรจาอะไรที่เป็นรูปธรรมด้วยนะครับ
ใช่ครับเพราะความเสี่ยงตรงนี้ถือว่าสูงมากครับถ้าเทียบกับทะเลดำเพราะเนื่องมาจากว่าสหรัฐเองเรือรบสหรัฐก็ยังโดนโจมตีเลยในทะเลอย่างที่ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าทางสหรัฐจะเจรจากับกลุ่มฮูติได้ราบรื่นเหมือนกับที่ไปเจรจากับรัสเซียตรงนั้นเขาคุยกันรู้เรื่องละ
อ๋อ ครับ
ด้านนี้ยังคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะฉะนั้นมีความท้าทายมากกว่าพอสมควรนะ
บรรดาบริษัทเดินเรือโลจิสติกต่างๆหรือแม้กระทั่งค่าระวางเรือในยุคทรัมป์ 2.0 นี้อาจารย์เฉลิมวุฒิประเมินเอาไว้ยังไงบ้างครับ
โดยรวมนะครับ มันจะมีหลายๆปัจจัยด้วยกันนะปัจจัยแรกเช่นตอนนี้ทรัมป์เองพยายามทำภาษีหรือว่ากำแพงภาษีหรือมีการจัดเก็บแม้กระทั่งเรือจีนที่จะเข้าไปบรรทุกสินค้าค้าขายกับอเมริกายังต้องเสียเพิ่มเติมบางทีลำหนึ่ง ที่อาจจะต้องโดนเก็บเนี่ยเป็นล้านเหรียญเลยครับเพราะฉะนั้นเรือที่ต่อในจีนก็จะได้รับผลกระทบถ้าเกิดไปทำมาหากินในน่านน้ำอเมริกาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ค่าระวางก็สูงขึ้นแน่นอนประเด็นที่สองก็คือในเรื่องของสงครามการค้าการเพิ่มภาษีนะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้การค้าขายระหว่างประเทศชะลอตัวเพราะฉะนั้นสินค้าที่เป็น อุปโภคบริโภคในการขนส่งระหว่างประเทศก็จะกระทบและกระทบกับจำนวนสินค้าที่มีการค้าขาย แล้วก็ America First ในประเด็นที่3นี่ก็คือพยายามที่จะให้มีการผลิตและสินค้าในอเมริกาเองเพราะฉะนั้นการเมื่อก่อนผลิตที่จีนพอผลิตเสร็จก็ใส่ตู้คอนเทนเนอร์แล้วไปกระจายทั่วโลกแต่ต่อไปนั้นก็จะลดในจำนวนที่สินค้าที่บริโภคในอเมริกาก็พยายามสนับสนุนให้ผลิตในอเมริกาเพราะฉะนั้นสินค้าที่ผลิตเสร็จก็โลจิสติกภายในประเทศเพราะฉะนั้นสินค้าที่มาตู้คอนเทนเนอร์ก็จะลดลงแต่จะไปเพิ่มสินค้าที่เป็นวัตถุดิบนั่นหมายความว่าเรือสินค้าเทกองอาจจะได้ประโยชน์คือวัตถุดิบจากทั่วโลกนะแทนที่เมื่อก่อนกระจายไปจีนก็มากระจายที่อเมริกาเพราะว่าโรงงานจะมาอยู่ในอเมริกาถ้าเกิดว่านโยบายนี้เป็นไปได้จริงครับ
ครับชัดเจนมากๆเลยครับวันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์เฉลิมวุฒิมากเลยนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
จับตาดูคุณผู้ชมครับว่าข้อตกลงจะมีการลงนามได้เมื่อไหร่โดยเฉพาะพื้นที่ทะเลดำนะครับและพอมีการตกลงกันได้สิ่งที่เราน่าจะได้เห็นก่อนก็คือบรรดาบริษัทประกันภัยการเดินเรือนี่แหละต้องมีการปรับลดเรื่องของการเก็บเบี้ยลงมาและแน่นอนครับราคาสินค้าต่างๆการขนส่งต้นทุนก็จะถูกลงตามไปด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการคนชนข่าวนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ